Movie Shake สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมีเซเว่นอีเลฟเว่นในมือคุณเซเว่นเดลิเวอรี่
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ ดูเหมือนว่าตัวเต็งคนต่อไปที่จะได้รับบทเป็น Black Panther ใน Black Panther Wakanda ได้ตกเป็นของ Shuri รับบทโดย Letitia Wright ผู้ซึ่งเป็นน้องสาวของฮีโร่มาดเท่อย่าง Black Panther นั่นเองครับ จริงๆ แล้วตัวละคร Shuri เนี่ยเคยเป็น Black Panther มาแล้วในหนังสือการ์ตูน comic นะครับ แต่หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า Shuri เนี่ยมีความสำคัญต่อวากันดาในฐานะมันสมองที่มี ไอ คิว ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ถ้าหากเธอเนี่ยต้องกลายมาเป็น Black Panther แล้วความสามารถในการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีของเธอล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป จากที่ได้เห็นกันในตัวอย่าง Black Panther Wakanda Forever แล้วนะครับ ทุกคนในวากันดาเนี่ยกำลังโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของกษัตริย์ทีชาร่า และในซีนสุดท้ายของตัวอย่างก็เผยให้เราได้เห็นถึงการกลับมาของฮีโร่ประจำประเทศอย่าง Black Panther แต่ก็ยังไม่เปิดเผยหน้าตาว่าคนต่อไปที่จะมารับช่วงต่อเนี่ยจะเป็นใครกันแน่ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า Shuri จะกลายเป็น Black Panther คนต่อไปหรือไม่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้รู้กันแน่นอนในโรงภาพยนตร์ครับ และก็มาต่อกันที่หนังดังวันนี้ของ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ เรื่องต่อไปเราจะมาฟื้นความทรงจำก่อนที่เราจะได้ชม John Wick Chapter โฟร์ มาอุ่นเครื่องกันนะครับ ด้วย John Wick Chapter ทรี Parabellum อีกสักครู่ติดตามชมกันครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ All Member สมัครฟรีพร้อมโปรสุดคุ้มทุกเดือนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้วีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Movie Shake.